Mission to the Moon Podcast brought to you by ใหม่ สกินแคร์จากศรีจันทร์ Skin Moisture Burst Series ตุนน้ำลึก ล็อกผิวฉ่ำนาน เจ็ดสิบสอง ชั่วโมง
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Mission to the Moon Podcast นะครับ คุณอยู่กับรวิศ หาญอุตสาหะครับ วันนี้จะมาชวนคุยเรื่องของ Emotional Marketing นะครับ การกระตุ้นการซื้อด้วยการเล่นกับอารมณ์ของผู้คนนะฮะจะว่าไปแล้วจริงๆเนี่ย ถ้าเกิดถามผมเนี่ยนะฮะ คือผมก็ไม่ได้เรียนโฆษณาอะไรมาหรอกนะ เพียงแต่ว่าก็ได้มีโอกาสทำงานบ้างนะฮะในฝ้าของแบรนด์นะแล้วก็หลังๆนี่ไม่ค่อยได้ดูแล้วแต่ว่าเหมือนกับหลังๆนี่เวลาทีมศรีจันทร์สาสีแล้วเขาไปถ่ายโฆษณากันผมก็ไม่ค่อยได้ไปดูมากนะไปดูเป็นบางอันเท่านั้นเองทีนี้เนี่ยผมก็เห็นนะความเปลี่ยนแปลงของลักษณะของภาพยนตร์โฆษณานะครับ ตลอดช่วงเวลาสักสิบปีเนี่ยนะฮะมันจะมีอยู่ยุคหนึ่งที่โฆษณาที่ไปเล่นเรื่อง emotional เนี่ยคนชอบมากนะครับเช่นพวกโฆษณาที่มันดูแล้วมันซึ้งๆกันนะฮะซึ้งก็ได้นะครับซึ้งแบบร้องไห้ก็ได้ ดูแล้วยิ้มก็ได้นะครับรู้สึกอิ่มใจก็ได้ดูแล้วเอ่อโมโหก็ได้นะอันนี้ก็อาจจะเป็นอีกแบบหนึ่ง emotion เหมือนกันทีนี้เนี่ยเรื่องของโฆษณาแบบ emotion เนี่ยในช่วงสักสองสามปีหลังเนี่ยมันก็อาจจะน้อยลงด้วยหลายๆประการผมว่าหนึ่งคือ format ของตัวโฆษณาเองมันเปลี่ยนไปเยอะนะฮะมันมีสมัยก่อนเราเน้นทีวีเนาะสิบ สิบห้าปีที่แล้วเราเน้นทีวีหลังๆมาเราก็มันหลากหลายมากขึ้นนะฮะทีวีก็อาจจะยังใช้อยู่ก็เป็นสื่อหนึ่งนะแล้วก็มันก็จะมีพวกแน่นอนออนไลน์นะแต่ว่ามันมีอย่างอื่นมาอีกอะเยอะแยะเลยนะฮะแต่ผมคิดว่าอีกประเด็นหนึ่งคือหลายคนนี่ไม่รู้ที่อื่นเป็นหรือเปล่าแต่ว่าผมรู้สึกว่าเราจำเป็นที่จะต้องเน้นขายว่างั้นเถอะนะฮะเพราะฉะนั้นโฆษณาที่คือแน่นอนมันมีโฆษณาที่เป็นเชิงของแบรนด์โฆษณาที่เป็นเชิงของการเน้นขายอยู่แล้วปกติมันก็ค่อนข้างจะแยกกันแต่หลังๆมาเนี่ยผมรู้สึกว่าเราจะใส่เม็ดเงินเข้าไปเนี่ยมันต้องมีตัวเลขกลับมาวัดผลให้ได้โฆษณาที่มันเท่ๆหน่อยนะโฆษณาแบบแบบได้รางวัลอะบางทีมันก็อาจจะวัดผลยากนิดนึงแต่มันดีต่อแบรนด์อาจจะในระยะยาวแต่ก็ต้องบอกตรงว่าที่เรียกเป็นโฆษณารางวัลเนี่ยนะในรางวัลเนี่ยขายของก็มีนะฮะเยอะนะครับไม่ไม่ใช่บางตัวเยอะเลยแหละแต่นั่นแหละผมก็คิดว่าวัตถุประสงค์มันก็อาจจะค่อยเปลี่ยนไปตามยุคตามสมัยนะฮะที่น่าสนใจคือว่ามันจะมีแนวโน้มกลับมาใหม่เออนะฮะผมก็เห็นสัญญาณนิดๆเหมือนกันนะในช่วงหลังจากที่โควิดเริ่มซาเนี่ยว่าเอ๊ะมันมีแนวโน้มเหมือนกันว่า emotional ad หรือว่า emotional marketing เนี่ยอาจจะกลับมาเหตุผลเพราะว่าถ้าสังเกตดูในเชิงคอนเทนต์นะครับคนช่วงนี้เนี่ยโหยหาอะไรแบบนี้เหมือนกันนะ feel good นะฮะหรืออะไรแบบเนี้ยคือต้องบอกว่าคอนเทนต์ที่มันกระตุ้นอารมณ์เยอะๆเนี่ยมันทำให้คนอยากอยากดูมากกว่าอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยบางทีเราเห็นแต่การขายของมากจนเกินไปเราก็อาจจะโหยหาของที่เดิมทีมันเคยมีอยู่เยอะก็คือไอ้ emotional ad พวกนี้เนี่ยนะแต่ตอนหลังมันหายไปเนี่ยนะฮะเราก็ลองมาดูว่า มันจะกลับมา นิยมเหมือนสมัยก่อนหรือเปล่านะครับ ทีนี้พลังของอารมณ์ คำว่าอารมณ์ก็คือนี่แหละโกรธเศร้าเสียใจพวกนี้เนี่ยนะฮะตื่นเต้น มันช่วยกระตุ้นการซื้อได้จริงหรือเปล่านะครับ จริงๆแล้วเนี่ยการใช้อารมณ์เพื่อโน้มน้าวผู้คนเนี่ยไม่ได้เพิ่งถูกนำมาใช้ในโลกของการโฆษณานะฮะ แต่ว่ามันถูกนำมาใช้ตั้งแต่สมัยโบราณนะครับ อย่างเช่นอริสโตเติลเนี่ยก็ได้พัฒนาทฤษฎีวาทศาสตร์ ที่ได้พัฒนาทฤษฎีวาทศาสตร์ไว้อย่างสมบูรณ์เนี่ยอริสโตเติลเคยบอกไว้ว่า อารมณ์เป็นหนึ่งในสามเทคนิคที่ใช้ในการดึงดูดโน้มน้าวใจผู้ฟังนะครับ ซึ่งจากประวัติศาสตร์รวมถึงงานวิจัยต่างๆเนี่ยที่มีการพูดถึงกลเม็ดโน้มน้าวใจโดยการใช้อารมณ์เนี่ย ก็ทำให้ผู้คนเริ่มหันมาสนใจและใช้ประโยชน์จากอารมณ์ของมนุษย์ เป็นพลังขับเคลื่อนเพื่อบรรลุเป้าหมายทางธุรกิจอย่างเช่นการกระตุ้นยอดขายนะครับอย่างที่เราค่อนข้างจะทราบกันว่าการตัดสินใจซื้อของเนี่ยไม่ได้เกี่ยวกับเหตุผลไปซะทั้งหมดนะครับจะว่าไปอารมณ์อาจจะมีน้ำหนักเยอะกว่าอีก ทีนี้ emotional marketing เนี่ยมันคืออะไรนะฮะ Emotional marketing จริงๆก็เป็นกลยุทธ์ รูปแบบหนึ่งแล้วกันทางการตลาดที่ใช้อารมณ์หรือว่าความรู้สึกในการเข้าถึงผู้บริโภคนะครับ กระตุ้นให้ผู้บริโภคเกิดความรู้สึกร่วมเช่นโกรธสุขเห็นอกเห็นใจเศร้าไปจนถึงความภาคภูมิใจนะครับ สร้างเรื่องราวเพื่อให้สินค้าหรือแบรนด์มีค่ามีความหมายมากยิ่งขึ้น โดยแน่นอนมีเป้าหมายระยะสั้นที่อยากจะเพิ่มยอดขายหรือเป็นที่จดจำก็ได้บางทีอาจจะไม่ได้เน้นที่ยอดขายมากแต่ว่าคนจะจำแบรนด์ได้ก็มี เป้าหมายระยะยาวคือการได้รับการสนับสนุน จากลูกค้าที่ย้อนกลับมาซื้ออยู่เรื่อยๆแบบนี้เป็นต้นนะครับ Emotional Marketing มีประโยชน์อะไรทำไมแบรนด์ถึงเลือกใช้ถ้าจะเลือกใช้เนี่ยนะครับอันที่หนึ่งผมคิดว่าน่าจะเป็นอันที่สำคัญที่สุดคือเป็นที่จดจำ ความทรงจำของมนุษย์เนี่ยมันมาพร้อมกับความรู้สึก ดังนั้นเมื่อแบรนด์นำเสนอเรื่องราวที่กระตุ้นให้ผู้คนมีความรู้สึกอะไรบางอย่างอารมณ์ที่เกิดขึ้นระหว่างการรับชมเรื่องราวนั้นๆมันจะติดอยู่ในความทรงจำนะครับ แล้วก็สิ่งนี้แหละที่จะทำให้คน จำภาพลักษณ์แบรนด์และสินค้าได้ดีมากยิ่งขึ้น ข้อที่สองคือจริงๆอารมณ์อยู่เหนือเหตุผลผมคิดว่าเราคงได้ยินคำนี้มาอยู่เป็นประจำนะครับลองคิดถึงการซื้อของ เอาของชิ้นใหญ่ๆก็ได้นะฮะเช่นรถยนต์นะนะ หลายครั้งเนี่ยเราเอาตัวเลขสเปคมากางกันนะมา เทียบกันเนี่ยนะฮะแล้วมันก็จะมียี่ห้อหนึ่งที่ดีกว่านะครับ แต่ในที่สุดแล้วเนี่ยคนจำนวนมากโดยเฉพาะถ้าเกิดซื้อมาใช้เองไม่ได้ซื้อมาใช้งานเนี่ยนะฮะ ก็เลือกที่จะซื้อรถตามที่ตัวเองชอบ ถ้าสมมุติว่ากางสเปคมานะเราได้คะแนนเยอะที่สุดเนี่ยอาจจะไม่ใช่อย่างนั้นก็ได้นะครับ จากการศึกษาพบว่า ในเชิงของโฆษณานะฮะ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของโฆษณาที่มาพร้อมกับวิธีการสะท้อนอารมณ์อะไรบางอย่างเนี่ยจะประสบความสำเร็จมากกว่า เมื่อเปรียบเทียบกับโฆษณาที่เน้นหนักไปที่เนื้อหาที่มีสัดส่วนความสำเร็จอยู่ที่ สิบหกเปอร์เซ็นต์ นะครับ ทำให้เราเห็นได้ชัดว่าการตอบสนองทางอารมณ์ต่อโฆษณาเนี่ย ส่งผลต่อการตัดสินใจซื้อสินค้าได้ ตรงนี้ผมอยากจะให้รายละเอียดเพิ่มนิดนึงนะครับ โฆษณาที่เราเรียกว่าโฆษณาแบบขายของนะฮะ ก็ไม่ได้หมายความว่าจะมีอารมณ์ร่วมไม่ได้นะครับ จริงๆแล้วอารมณ์ขันก็เป็นอารมณ์ชนิดหนึ่ง ซึ่งสามารถทำในโฆษณาแบบขายของได้ค่อนข้างง่าย เดี๋ยวเราก็คนไทยเก่งมากเรื่องนี้นะฮะ ต้องดู balance ผมว่า คือมันไม่ใช่ว่าเป็น ร้อยเปอร์เซ็นต์ ทางใดทางหนึ่งนะครับ ของนี้มันก็มีความแบบเหมือน grayscale อยู่นิดนึงเหมือนกันนะฮะ ข้อที่สามคือเชื่อมโยงกับผู้คนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นความสุข ความโกรธ ความกลัว ความตื่นเต้น และความเศร้า อารมณ์เหล่านี้ล้วนเป็นพลังแข็งแกร่งที่มีอิทธิพลต่อการตัดสินใจ ทำให้ผู้รับชมเกิดความรู้สึกร่วมนะครับ และกระตุ้นให้เกิดพฤติกรรมบริโภคที่เปลี่ยนแปลงไป ที่มากไปกว่านั้นคืออารมณ์ยังช่วยสร้างความเชื่อมโยงและปฏิสัมพันธ์กับผู้ขาย ทำให้พวกเขารู้สึกว่ามีเหตุการณ์หรือบางสิ่งที่สามารถ แชร์ร่วมกันได้นะครับ จากกรณีศึกษาพบว่าลูกค้าที่มีความสัมพันธ์ทางอารมณ์กับแบรนด์มี customer lifetime value เนี่ยนะฮะ หรือว่ามูลค่าตลอดชีพคือลูกค้าคนนี้ยกตัวอย่างเช่น สมมุติเราชอบ ของของแบรนด์ Nike หรือ Adidas เนี่ยแล้วเราซื้อซ้ำเนี่ยนะฮะเขาก็จะไม่รู้ว่าลูกค้าคนนี้มีการจะซื้อตลอด ช่วงการเป็นลูกค้าหรือตลอดชีวิตเนี่ยเท่าไหร่เนี่ยคือ customer lifetime value จริงๆเป็นตัวเลขที่หายากเหมือนกันแต่ว่ามันก็มีสูตรของมันอยู่นะฮะ ลูกค้าที่มีความสัมพันธ์ทางอารมณ์กับแบรนด์แบบรักหรือชอบแบรนด์นี้เป็นพิเศษเพราะว่าแบรนด์นี้สามารถ represent ได้บางอย่างมากกว่าแค่เป็นสินค้าหรือบริการได้เนี่ย จะมี customer lifetime value เนี่ยสูง มากนะฮะ สามร้อยหกเปอร์เซ็นต์ แน่นอนฮะคือถ้าเกิดว่าลูกค้ามีความรู้สึกแบบนี้เนี่ยมันก็ทำให้แบรนด์นี้มีน้ำหนักที่เขาจะพิจารณาจะซื้อของเยอะเป็นพิเศษอารมณ์อะไรบ้างที่ส่งผลต่อการซื้อของเรานะครับก็มีอยู่หลักๆมันจะมีอยู่ประมาณสี่อันนะฮะที่ส่งผลต่อการซื้อของเรานะอันที่หนึ่งคือความกลัว ในบรรดาความรู้สึกทั้งหมดของมนุษย์เนี่ยความกลัวเนี่ยเป็นสิ่งที่อาจจะเรียกว่ามีน้ำหนักมากที่สุดอย่างหนึ่งนะครับ เราจะวางใจหรือเลิกกลัวก็ต่อเมื่อเรามีความมั่นใจว่าเรื่องนั้นจะไม่เกิดขึ้นหรือไม่เป็นไปในทิศทางที่แย่นะฮะ โฆษณาที่เล่นกับความกลัวหรือว่า marketing ที่เล่นกับความกลัวมีเยอะมากนะครับ ยกตัวอย่างเช่นอุบัติเหตุทาง รถยนต์เนี่ยนะฮะก็เป็นหนึ่งในสิ่งที่คนค่อนข้างกลัวนะเพราะว่าเกิดทีนึงมันก็เรื่องใหญ่นะครับเอ่อ Volkswagen ก็เล่นจุดนี้เยอะนะ Safe Happens เป็นโฆษณาชุดที่ใช้ฉากสะเทือนใจเพื่อโปรโมทกลุ่มรถยนต์ Volkswagen Jetta นะครับ ได้แสดงเห็นถึงภาพที่สมจริงของอุบัติเหตุทางรถยนต์นะฮะและอุบัติเหตุนี้สามารถเกิดขึ้นได้กับทุกคน ทางแบรนด์ยังทำให้ผู้คนรู้สึกตกใจและสร้างความกลัวมากยิ่งขึ้นจากตอนที่ตอนแรกเนี่ยโฆษณาดูเหมือนมีคนสองคนพูดคุยกันอยู่บนรถทั่วๆไป แต่แบรนด์กลับทำให้เกิดการชนกันของรถแบบทันทีนะครับคนดูแทบไม่ทันตั้งตัวเลยนะฮะ ซึ่งทำให้คนดูนั้นนะเห็นภาพมากยิ่งขึ้นว่าอุบัติเหตุสามารถเกิดขึ้นเมื่อไหร่ก็ได้นะครับ โฆษณาดังกล่าวก็ค่อนข้างประสบความสำเร็จนะฮะทำให้ยอดขายของ Volkswagen Jetta เนี่ยเพิ่มขึ้นถึง สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียววิธีการใช้ความกลัวเนี่ยมันยังเกิดขึ้นในหลากหลายอุตสาหกรรมเช่นคนเรากลัวแก่นะฮะก็สามารถนำมาใช้เป็นในเชิงของความกลัวได้เช่นกันกลัว ผิวไม่สวยอะไรแบบนี้นะฮะก็เป็นความกลัวนั้นนะจนถึงเลเวลระดับที่เป็นอุบัติเหตุเนี่ยก็เป็นอีกรูปแบบนึงอันที่สองคือความโกรธนะครับความโกรธเนี่ยอาจจะทำให้ทุกคนแปลกใจนิดนึงว่า หลายคนแล้วกันอาจจะไม่ใช่ทุกคนหลายคนแปลกใจนิดนึงว่า เพราะสาเหตุใดความโกรธถึงสามารถเป็นตัวขับเคลื่อนให้เกิดพฤติกรรมการซื้อที่เปลี่ยนไปได้นะครับ อย่างแคมเปญ Like a Girl ดังมากเข้าใจว่าได้คานส์กรังปรีด้วยเนี่ยนะฮะ จากแบรนด์ Always เนี่ยเป็นตัวอย่างที่ดีนะครับและมีผลตอบรับที่ดีเยี่ยมแคมเปญดังกล่าวเนี่ยมีจุดมุ่งหมายเพื่อให้เด็กผู้หญิงที่กำลังเข้าสู่ช่วงวัยรุ่นเกิดความมั่นใจในตัวเอง โดยแบรนด์ได้หยิบวลี like a girl like a girl นี่แปลว่า you play like a girl อย่างเงี้ยสมมติมันเป็นคำนี้นะฮะ ก็คือแปลว่าเล่นแบบเหมือนเด็กผู้หญิงเล่นนะก็คือไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะเป็นในเชิงอ่อนแอนะเป็นการสื่อไปในเชิงนั้นนะครับ ก็เลยเอาคำนี้เนี่ยซึ่ง มันมีนัยยะถึงการดูถูกนิดนึงเนี่ยนะฮะมาสร้างแคมเปญที่ท้าทายกลับไป นะครับเพื่อกระตุ้นอารมณ์โกรธของผู้ชม หลังจากนั้นแบรนด์ได้แสดงจุดยืนว่าการทำสิ่งที่เหมือนผู้หญิงไม่ได้หมายถึงอ่อนแอแต่หมายถึงการทำสิ่งนั้นให้ดีที่สุด แบรนด์ไม่เพียง เพิ่มความมั่นใจให้กับผู้หญิงแต่ยังเห็นความสำคัญและตระหนักถึงคุณค่าของผู้หญิงอีกด้วยนะครับ วลี Like a Girl เนี่ยก็มีทิศทางไปในเชิงบวกมากขึ้นนะสิ่งนี้ได้เปลี่ยนแปลงความคิดเห็นทางวัฒนธรรมให้ผู้หญิงได้มีพื้นที่ทางสังคมมากขึ้นด้วยนะครับ อีกอารมณ์หนึ่งคือความสุขฮะ แน่นอนว่าความสุขเนี่ยอาจจะเป็นอันที่ชัดเจนที่สุดเพราะว่าความสุขเนี่ยช่วยเสริมพลังบวกให้กับชีวิตอย่างในช่วงแบบนี้เนี่ยนะฮะ ถ้าจะทำ emotional marketing เนี่ยเราก็อาจจะนึกถึงเรื่องของความสุขเยอะนะครับความสุขไม่เพียงช่วยให้คนรู้สึกว่าเออฉัน รู้สึกดีจังเลยนะแต่ยังทำให้ ให้แบรนด์มีภาพลักษณ์ในแง่บวก นะครับ จึงไม่แปลกที่ความสุขจะถูกดึงไปใช้เป็นกลยุทธ์การขายเพราะว่า ไม่ว่าจะกี่ยุคต่อกี่ยุคมันก็เป็นสิ่งที่ทุกคนต้องการแล้วก็มองหาอยู่เสมอนะฮะ แคมเปญแบบนี้มีเยอะมากเลยนะฮะหนึ่งในแบรนด์ที่เล่นเรื่องนี้เยอะคือ โคคาโคล่านะครับเช่นแคมเปญในปี สองพันสิบห้า ชื่อว่า Choose Happiness นะฮะ มีจุดมุ่งหมายเพื่อให้แบรนด์ส่งมอบความสุขและแบ่งปันช่วงเวลาแห่งความสุข เพื่อทำให้โลกน่าอยู่มากยิ่งขึ้น ซึ่ง หลังจากที่เขาทำอย่างนี้ต่อเนื่องนะคือโคคาโคล่าเขาทำต่อเนื่องเนี่ย เวลาไปจัดอันดับแบรนด์พวกดัชนีแบรนด์นะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของคุณภาพความประทับใจคุณค่าและชื่อเสียงเนี่ยนะฮะ แบรนด์โคคาโคล่าเนี่ยก็ทำได้ดีอยู่ตลอด นะครับแล้วก็เวลามีแคมเปญใหญ่ๆแบบนี้ทีหนึ่งก็จะเพิ่มขึ้นด้วยนะฮะ ข้อที่สี่คือการมีส่วนร่วมนะ ซึ่งผมว่านี้เนี่ยเป็นอีกอันหนึ่งที่ถ้าทำได้ ดีมากในยุคนี้คือคือคือสร้าง engagement นะครับ การได้มีส่วนร่วมกับแบรนด์จะทำให้ ผู้รับชมเนี่ยรู้สึกว่าตัวเองมีคุณค่าแล้วก็เป็นส่วนหนึ่ง ในการขับเคลื่อนพัฒนาหรือว่าแลกเปลี่ยนบางอย่างร่วมกันนะฮะ Apple นี่น่าจะเป็นแบรนด์ที่เป็นตัวอย่างที่ดี นะครับในการ ใช้การมีส่วนร่วมเนี่ยเชื่อมต่อกับผู้บริโภคนะครับแล้วก็ Apple เองก็จะกระตุ้นให้คนต้องการเป็นส่วนหนึ่งของเทรนด์ไลฟ์สไตล์ในสังคมนะฮะ Apple เคยทำแคมเปญนะที่ชื่อว่า Shot on iPhone ผ่าน Instagram นะครับก็มีคนเข้าร่วมแบบล้นหลามเลยนะฮะโดยเชิญชวนให้ผู้ใช้แบ่งปันภาพถ่ายจาก iPhone ให้กับผู้อื่นนะฮะ แทนที่จะเน้นถ่ายตัวผลิตภัณฑ์เพื่อขายอย่างเดียวคือไม่ต้องถ่ายรูปตัวมือถือแต่ว่าใช้ใช้มือถือถ่ายรูปแล้วก็เอารูปนั้นมาแทนเนี่ยนะครับ อีกหนึ่งตัวอย่างที่น่าสนใจคือ Lung Forest นะฮะเป็นโฆษณาเพื่อต่อต้านการตัดไม้ทำลายป่า โดยโฆษณาก็นำเสนอผ่านการใช้ป่าที่มีรูปร่างเหมือนปอดของมนุษย์นะครับข้างหนึ่งเป็นต้นไม้ที่เติบโตสมบูรณ์อีกข้างเป็นป่าที่โดนถางเสียหายไปครึ่งหนึ่งนะฮะอันนี้ก็เป็นความพยายามที่จะกระตุ้นการตอบสนองทางอารมณ์โดยเชื่อมโยงกับปอดของเราเอง เนื้อหาไม่เพียงแต่ส่งผลต่ออารมณ์แต่ยังกระตุ้นให้ผู้คนเนี่ยนะครับตระหนักถึงการหยุดตัดไม้ทำลายป่า ซึ่งเป็นการรณรงค์ที่สร้างสรรค์และเป็นประโยชน์ต่อโลกแล้วก็ทำให้เรารู้สึกภูมิใจที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของการพัฒนาสิ่งดีๆด้วยนะครับ เอ่อแคมเปญที่จริงๆมันมีเชิงในเชิงอีกหลายเชิงนะฮะยกตัวอย่างเช่นถ้าเป็นเรื่องของ product ที่ใช้ recycle material เดี๋ยวนี้มีเยอะนะฮะรองเท้าแบรนด์ดังๆก็มีเยอะ เอ่อเสื้อผ้าต่างๆที่ใช้ material บางคนก็ใช้ พวกขยะพลาสติกจากทะเลมาทำเนี่ยเพราะว่ามันก็เป็นการสร้างส่วนร่วมอีกแบบหนึ่งว่าเออเราได้ซื้อสินค้าที่มันเอาขยะมา recycle เนี่ย ก็ทำให้เราอาจจะรู้สึกว่า มีความภาคภูมิใจนิดนึงที่ได้มีโอกาสช่วยลดปริมาณขยะในท้องทะเลอะไรแบบนี้เป็นต้นนะครับ จากวิธีการโฆษณาเหล่านี้เนี่ยก็ ทำให้เราเห็นว่าอารมณ์มีพลังขับเคลื่อนมากกว่าที่เราคิด ดังนั้นครั้งต่อไปนะฮะทำ marketing campaign ลองนึกถึงมุมนี้ดูก็น่าสนใจดีเหมือนกันผมเองก็ มี อะไรคิดไว้ในใจแล้วเหมือนกันว่า ปีนี้ปีหน้าเนี่ยนะครับเราอาจจะเพิ่มน้ำหนักของส่วนนี้มากขึ้นนิดหนึ่งในการทำโฆษณา ขอบคุณที่ติดตาม Mission to the Moon นะครับ ขอให้ทุกท่านรักษาสุขภาพเราพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ครับ สวัสดีครับ
Mission to the Moon Podcast Presented by ศรีจันทร์ Skin Moisture Burst Series ตุนน้ำลึกล็อกผิวฉ่ำนาน เจ็ดสิบสอง ชั่วโมง